ก็มาถึงช่วงของเศรษฐีออนไลน์นะคะ เช่นเคยค่ะ เราพบกัน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ ก็เป็นความพยายามของเศรษฐีออนไลน์ที่จะเชื่อมโลกระหว่าง on air คือการฟังวิทยุกับออนไลน์นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เราก็จะมาพูดคุยกับคุณสุกฤษฎิ์ นรากรพิจิตรหรือว่าผู้ที่ก่อตั้งเพจต้องรู้นะคะ รวมไปจนถึง TikTok ด้วยนะคะ ต้องรู้ by ต้องนารา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมบอกชื่ออย่างนี้ต้องไปฟังกันย้อนหลังนะ ทั้งทาง Facebook ต้องรู้
ครับ
แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะคะ ต้องรู้ by ต้องนารา แต่ช่วง สามสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ Demand Supply ไปแล้วแหละ เราพูดถึงเรื่องของเอ๊ะการที่จะไปเหมาะกับแพลตฟอร์มแบบไหน วันนี้เรามาดูเรื่องของการโพสต์บ้าง โอ้โห ตอนนี้ขึ้นหน้า wall เนี่ยโพสต์มันเต็มไปหมด แล้วถ้าเราจะเป็นแม่ค้าออนไลน์จริงๆเนี่ยจะทำโพสต์อย่างไรให้ขายได้แล้วก็น่าสนใจค่ะต้อง
ครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าแต่ละแพลตฟอร์มจะมีวิธีการทำโพสต์ไม่เหมือนกัน อย่างที่เราคุยกันในสัปดาห์แรกๆนะครับว่า ถ้าเป็น Marketplace นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับห้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยโพสต์ในลักษณะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดแบบห้างทำยังไงให้หยุดตาคนดูมองแบบห้างนะครับคือเป็นแคตตาล็อกสินค้าที่มีมาตรฐานสูงพูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าเรามองถึงโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ไอ จี TikTok เนี่ยถ้าเราพูดถึงการเป็นโซเชียลมีเดียเราก็ต้องมองว่าเล่าให้เพื่อนฟังยังไงให้เพื่อนสนใจใช้คำนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกัน จุดแรกที่สุดก่อนเลยก็คือจะบอกว่าในโพสต์เนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างคำถามที่ผมเจอบ่อยมากๆคือว่าเราควรจะทำเป็นรูปเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นอะไรนะครับซึ่งจะตอบงี้ว่า เราหนึ่งคนเนี่ย เวลาเรามาเป็นรูปเราก็ดู เวลาเราเป็นวิดีโอเราก็ดูเวลามาเป็นบทความเราก็ดูเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะบอกว่า หนึ่งคือเราอยู่ที่ลูกค้าเราด้วยว่าถ้าลูกค้าเราอายุเยอะหน่อยเขาอาจจะไม่ได้ชอบอะไรวือหวาปิ้งปังรวดเร็วเราก็ต้องทำตามที่ลูกค้าเราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาลูกค้าเป็นอันดับที่หนึ่งก่อนหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องมองต่อก็คือว่า ทุกโพสต์โพสต์ทุกประเภทเนี่ยจริงๆแล้วจะบอกว่าเราควรจะทำครบทุกประเภทนะครับแล้วก็รวมถึงทำแล้วก็เกิดการ test ด้วยแต่แน่นอนในบางแพลตฟอร์มอย่างเช่น TikTok เนี่ยเราจะไปลงรูปอย่างเงี้ยมันก็คงไม่เหมาะเพราะว่ามันคือวิดีโอแล้วต้องเป็นวิดีโอสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีกนะครับมันเหมือนกับว่าสมัยก่อนถ้าเราจะเอาสินค้าเราเนี่ยไปออกวิทยุเราต้องคิดแบบนึงออกทีวีคิดแบบนึงไปวางหน้าตลาดนัดคิดแบบนึงขึ้นห้างคิดแบบนึงเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงการลงโพสต์เพียวๆเนี่ยผมอยากเชียร์ให้เรา ศึกษาเข้าไปเล่นก่อนเข้าไปเล่น Facebook เขาเล่นกันแล้วเป็นยังไง TikTok เขาเล่นกันแล้วเป็นยังไง ไอ จี เขาชอบลงแบบไหนนะครับแต่ว่าเราจะสรุปโดยหลักก็คือว่า TikTok เนี่ยต้องการความเรียลคลิปสั้นไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นดีที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่จะไวรัลมากๆจากการแบบถ่ายจากมือถือเหมือนเหมือนมีคนนั่งอยู่อะไรเงี้ยครับมันเป็นแค่นั้นเองส่วน Facebook เนี่ยก็จะมีมาตรฐานขึ้นมาหน่อยอ่าข้อมูลจะลึกซึ้งขึ้นหน่อยนะครับหลังๆเนี่ย Facebook เขาก็จะ คนจะชอบไปเสพเรื่องราวแบบที่มันยาวนิดนึงอ่านรายละเอียด detail ปลีกย่อยเยอะๆหน่อยนะครับเป็นทั้งภาพและวิดีโอได้เลยแล้วก็มาตรฐานจะสูงนิดนึงนะครับส่วน ไอ จี เนี่ยแน่ๆเลยคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพเป็นวิดีโอสั้นแต่ว่าจะเป็นแบบเน้นสวยงามมีสไตล์เป็นแบบแฟชั่นแฟชั่นหน่อยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟอร์มแบบ YouTube หรือว่า Twitter ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับประมาณนี้
ค่ะทีนี้อยากให้ต้องนาราเล่าแล้วแหละว่าสมมติเรามีสินค้าตัวหนึ่งจะยกตัวอย่างว่าอยากขายหนังสือมือสองแล้วกันเนาะก็แน่นอนว่าต้องถ่ายปกรูปของหนังสือแล้วแหละแต่เราจะนำเสนอสินค้าอย่างไรให้หนังสือมือสองเนี่ยนะคะมันเป็นที่น่าสนใจเพราะถ้าจะเขียนบทความหนึ่งกับหนังสือเล่มหนึ่งมันก็เยอะมาก เอาเรื่องของการที่จะนำเสนอหนังสือเนี่ยแหละจะทำอย่างไรลองยกตัวอย่างได้ไหม
ครับผมว่า key ของการขายหนังสือคือหลักๆคนซื้อหนังสือเนี่ยเขาซื้อเพราะว่าอยากจะได้ประโยชน์จากมัน ความหมายคือว่าสมมติเรามองว่า TikTok เนี่ยถ้าเป็น TikTok ผมทำผมก็จะสรุปหนังสือให้ฟัง อาจจะสรุปสั้นๆหรือว่าอาจจะบอกว่าเราได้อะไรจากการอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างนะครับหรือว่าบางอย่างเราจะบอกว่าเฮ้ยเออชีวิตเราเปลี่ยนไปในทิศทางแบบนี้แบบนั้นนะหลังจากอ่านหนังสือตรงนี้เพราะหนังสือตรงนี้ให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นรูปแบบของ Facebook เนี่ยเราอาจจะ เอาเหมือนกับ quote เด็ดจากหนังสือว่าแบบเฮ้ยประโยคสั้นๆว่าได้อะไรมาแล้วก็อาจจะไปเขียน detail ด้านบนแบบจริงๆจังๆก็ได้หรือแม้แต่เราจะทำคลิปยาวซึ่งเป็นคลิปสรุปหนังสือแบบจริงจังเลยว่าเฮ้ยเราอ่านแล้วได้อะไรมาปรับใช้แบบไหนใน Facebook ได้เช่นเดียวกันส่วนใน ไอ จี เนี่ยผมมองว่าเราอาจจะใช้วิธีการเดียวกันก็คือทำ quote สั้นๆแล้วก็เขียนเอาหรือว่าเราจะ ไอ จี เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มค่อนข้าง mix หลังๆเนี่ยคนเล่น ไอ จี เขาพอไปดูดู Reels ของ ไอ จี นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นแบบเดียวกันกับ TikTok เหมือนกันครับ
ฟังอย่างนี้พอมองเห็นภาพเลยนะคือของเดียวกันคือหนังสือเล่มเดียวกันเนี่ยแต่ว่าพอไปเสนอแพลตฟอร์มต่างๆนี่อาจจะมีการต้องปรับนะเราได้สมมุติว่าเราได้คอนเทนต์แล้วแหละเพราะว่าเราอ่านเองเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้เองว่าโอ้เราได้คำคมจากหนังสือเล่มนี้แล้วก็เอามาแปลงเป็นเนื้อหาแล้วทีนี้มาถึงรูปหรือว่าวิดีโอละเอารูปถ่ายก่อนเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเหมือนแอปพลิเคชันเนาะแต่งรูปนั่นนู่นนี่นั่นเราถึงขนาดต้องไปเรียนการใช้แอปต่างๆในการตัดรูปเติมรูปหรือว่าทำแคปชั่นอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ ครับก็ต้องบอกงี้ว่าการถ่ายรูปจริงๆมันเป็นงาน art มันเป็นงานศิลป์ไม่ใช่งานศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คนบางคนที่ถ่ายรูปไม่สวยก็จะไม่สวยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นศิลปะครับมันมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าดีที่สุดคือไปเรียนคู่แข่งดีกว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาเป็นคู่แข่งเราหรือเป็นเจ้าตลาดสินค้าเราเนี่ยเขาถ่ายประมาณไหนเราหาวิธีทำให้ได้ประมาณนั้นในมาตรฐานแบบนั้นก็เพียงพอครับ
อืมค่ะอ่ะถ่ายรูปก็คือหลายคนอาจจะคิดว่าตอนนี้เวลาถ่ายรูปเนี่ยในมือถือของเรามันก็จะมีแอปอยู่แล้วเนอะจะทำเป็นซีเปียทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถตัดได้ได้ระดับหนึ่งแล้วแหละแล้วเดี๋ยวก็ไปใช้แอปเพิ่มได้ทีนี้มาถึงวิดีโอโดยเฉพาะ TikTok ซึ่งมันเป็นคลิปสั้นคือขนาดคนที่เรียนโฆษณามาเนี่ยจะนำเสนอสมัยก่อนที่สามสิบวินาทีเดี๋ยวนี้ห้าวิแปดวิ คิดกันหัวแตกจะเริ่มอย่างไร เราต้องขนาดนั้นไหมคะ ต้องรู้ต้องไปกลั่นกรองว่าแปดวิจะต้องหยุดดูคลิปเราใน TikTok ยังไง
จริงๆควรจะนะครับก็คือจริงๆห้าวิแรกสำคัญที่สุดคือ TikTok เนี่ยด้วยความเป็นแพลตฟอร์มเร็วสังเกตว่าเราอ่ะเขี่ยโพสต์หนึ่งโพสต์เนี่ยแป๊บเดียวไปแล้วแป๊บเดียวไปถ้าเกิดพูดประโยคแรกๆเรารู้สึกเบื่อไม่เอาก็ไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคเขาเร็ว เราก็จะต้องทำให้ห้าวินาทีแรกเนี่ยมันจะจำเป็นต้องต้องดึงเขาไว้จริงๆเพราะฉะนั้นจริงๆการจั่วหัวห้าวินาทีมันก็จะมีช่วงหลังๆก็จะมีคนที่แบบห้าข้อที่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าอ่าเป็นคำขู่บ้างไม่อยากเป็นอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นหรือว่าอยากจะได้แบบนี้ให้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนส่วนใหญ่เนี่ยโดยวัตถุประสงค์ก็คือห้าวินาทีแรกสำคัญที่สุดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้ว่า อ่าผมอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสแล้วก็ไม่แคร์ว่าคลิปจะไวรัลหรือเปล่าเราจะดังไหมเราจะไม่แคร์เรื่องนั้นเราจะแคร์เรื่องเดียวว่าลูกค้าเราอ่ะที่เขาจะจ่ายเงินให้เราเนี่ยเขาอยากฟังเราหรือเปล่าและแคร์ข้อที่สองที่สำคัญที่สุดในทุกอย่างเลยคือเขาได้ประโยชน์ไหมถ้าคนฟังไม่ได้ประโยชน์ทำไปเราก็ไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าคนฟังได้ประโยชน์ยังไงเราก็ได้ประโยชน์
อาทีนี้จะปรับยังไง เพราะว่าพื้นฐานโฆษณาเราก็จะเรียน สี่ พี มาเนอะเรื่องโปรโมทเรื่องเรื่องโฆษณาอะไรด้วยเนี่ย แต่ว่าอย่างน้อยต้องรู้ว่าเราจะขายให้ใคร
ครับ
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่รู้จักแค่แพลตฟอร์ม
ครับ
ดังนั้นควรตามไหมว่าเอ้ยห้าวิมันต้องคมมันต้องเจ๋ง หรือว่าเอ้ยก็คนซื้อหนังสือมือสองอาจจะเป็นคนที่อายุมากหน่อย อาจจะเน้นเนื้อหาที่ยาวหน่อย จะจะ ปรับยังไงจะ balance ยังไง
ผมว่าอายุไม่สำคัญเลยคนเสพแบบไหนไม่สำคัญยังไงห้าวิแรกก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่สุดอยู่ดีสมมติวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าอ่าวันนี้ผมจะมาขายหนังสือ เล่มนี้เล่มนั้นเนี่ยห้าวินาทีแรกคนบางคนอาจจะสนใจหนังสืออยู่แล้วนะอ่ามันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าหนึ่งเลยจากใช้เวลาแค่สามเดือนหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยห้าวินาทีเนี้ยไม่ว่าใครก็ตามผู้หลักผู้ใหญ่เด็กแก่ฟังหมด
โอ้ผึ่งอยากรู้ละอ่า
ใช่ครับ ใช่หรือว่าถ้าเราเป็นหนังสือไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือธุรกิจก็ได้สมมติเป็นหนังสือปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยเราจะบอกว่า เออเดิมทีเนี่ยปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นเลยแต่พออ่านทำตามหนังสือเล่มนี้เออมันปลูกอะไรก็ขึ้นหมดเลยอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้วคนฟังเนี่ยเขาได้ประโยชน์เลยจริงๆมันเป็นเทคนิคการจั่วหัวเหมือนกันคือห้าวินาทีแรกถ้าทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์แน่ๆถ้าเขาจะฟังเนี่ยเขาฟังต่อทันที
ค่ะ
นะครับ
ก็จริงๆไม่ว่าธุรกิจการขายอะไรนะการดึงดูดให้ให้คนมาสนใจเรานี่มันคือสำคัญที่สุด
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อ่ะทีนี้ก็มาถามต่อแล้วเขาจะสนใจเราได้อย่างไรในเมื่อเราก็มือใหม่เรายังไม่รู้เลยว่า หนึ่งทำแบบนี้ไปจะถูกไหมจะต้องลองผิดลองถูกขนาดไหนถึงจะจับจุดว่าเออแบบนี้คือสไตล์เนี้ยเหมาะกับร้านเรา
ผมว่าการลองผิดลองถูกในโลกออนไลน์เนี่ยควรจะทำอยู่แล้วเพราะว่าความเสี่ยงมันต่ำมากวันนี้เราลงโพสต์ไปเนี่ยรอบหนึ่งมันไม่โอเคมันไม่ work มันขายไม่ได้เราแทบจะไม่ได้เสียอะไรเลยสิ่งที่เราได้กลับมาคือการเรียนรู้ด้วยซ้ำในทางกลับกันเราก็แค่ลงโพสต์ใหม่ต่อไปเรื่อยๆเราไม่ได้จำเป็นต้องไปจ่ายเงินทำอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าสไตล์ใครสไตล์มันจริงๆแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ชัดเจนมากๆก็คือว่าสูตรของแต่ละคนน่ะสูตรของบริษัทไหนบริษัทนั้น เราไม่สามารถไปเอาสูตรคนอื่นเข้ามาทำแบบเดียวกันได้ แต่ว่าเราอะเรียนรู้ได้แล้วสร้างสูตรของตัวเองเพื่อประสบความสำเร็จทำคลิปทำวิดีโอก็เหมือนกันครับ
ยุคหลังๆเนี่ยเราก็จะเห็นแม่ค้าออนไลน์เขาก็จะเปิดหน้าเปิดตัวต้องแบบโอ้มีลีลาแต่งตัวนู่นนี่นั่นทุกคนต้องเป็นแบบนั้นไหมถึงจะดึงดูดต้องเอาคอนเทนต์นำเนื้อหานำหรือเอาตัวพรีเซนเตอร์คนที่นำเสนอเนี่ยนำเพื่อให้คนดู
จริงๆผมว่ามันมันเป็นองค์ประกอบรวมอยู่แล้วนะครับ คือคนที่น่าสนใจกว่าในการนำเสนอเนี่ยก็เรียกร้องความสนใจได้มากกว่า แต่ประเด็นก็คือว่าอาจจะไม่ได้ทำเงินได้มากกว่า ถ้าเกิดว่าเรามองมันเป็นธุรกิจเนี่ยอย่างตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่ได้หวือหวาอะไร เราก็จะเน้น standard ภาพสวยโอเคเสียงชัดทุกอย่างโอเคพอ ถึงเวลาเรามีอยู่ key เดียวคือลูกค้าเราอะที่ฟังได้ประโยชน์ไหม เพราะอย่างที่บอกทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยมันคือการขาย trust ถ้าของดีของถูกสุดยอดเจ๋งแค่ไหน แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจไม่มีเขาก็ไม่ซื้อเรา แต่ถ้าของที่ไม่ต้องถูกที่สุด แต่ว่ามาตรฐานก็โอเคเฉยๆเนี่ยแต่เขาไว้เนื้อเชื่อใจเรามากๆเขาก็ซื้อของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามองกันที่ trust เป็นหลักเนี่ยแปลว่าเราขออย่างเดียว เราจะทำคอนเทนต์ทำคลิปทำโพสต์อะไรก็ตามหนึ่งอย่างคือลูกค้าได้ประโยชน์ไหม ถ้าเขาได้ประโยชน์จากเรา เขาจะไว้เนื้อเชื่อใจเรา เราเราก็จะขายของได้มูลค่าเราก็จะเพิ่ม
อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะคือรักในสิ่งที่จะขายรักในสิ่งที่ทำแล้วก็เคารพคนที่จะซื้อด้วยนะว่าเขาต้องได้ประโยชน์นะคะแต่ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่เราพูดแล้วแหละว่าเออต้องต้องกลั่นกรองมาได้ห้าวิเพื่อให้ดึงดูดเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณอยากขายเนี่ยกลั่นออกมาให้ได้ห้าวินาทีให้ได้เนี่ยนะคะแล้วเราจะมาเมิดมาโพสต์นั่นแหละว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงให้คนเห็นโพสต์เรามันมีทริคบ้างไหมคะว่าโพสต์อย่างนี้รูปแบบแบบนี้จะทำให้อย่าง
ครับ ใช่ครับ
TikTok แนะนำคลิปเรามากขึ้นหรือว่าคนเห็นโพสต์เราใน Facebook มากขึ้น
ค่ะจริงๆมีถามว่ามีไหมมีที่เขาบอกว่าเฮ้ยทำตามเทรนด์ทำตามกระแสเนี่ยทำตามแฮชแท็กมันมีไหมมี แต่ว่าในมุมมองของผมเองเนี่ยผมมองว่า หนึ่งเน้นประโยชน์เป็นหลักสองคือให้เรามองเหมือนกับว่าวันนี้ถ้าเราเล่าอะไรบางอย่างให้เพื่อนเราฟัง เพื่อนเราชอบเขาจะไปเล่าต่อเอง แต่ถ้ามันไม่ได้มีประโยชน์ต่อเขาหรือเขาไม่ชอบหรือไม่มีผลอะไรกับชีวิตเขาเลยเขาก็แค่ไม่พูดต่อ เพราะฉะนั้นหลักการของโซเชียลมีเดียง่ายๆคือถ้ามันจะดังมันจะไวรัลคนจะเห็นเราเยอะก็เพราะว่าคนเนี่ยเขากระจายกระจายเสียงตรงนี้ต่อไป มันเหมือนกับปากต่อปากแหละ แต่ทุกวันนี้มันแค่ไม่มีข้อจำกัดทางด้านสถานที่กับเวลา มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าจะให้คนเห็นเยอะจริงๆ เราก็เน้นว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยลูกค้าเราต้องได้ประโยชน์จริงๆ ส่วนเรื่องของความสนใจเนี่ยสำคัญไหมสำคัญ แต่ผมมองว่าเป็นส่วนขยายทีหลังจะเหมาะสมกว่าครับ
ค่ะแต่ขณะเดียวกันพอโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะเราก็เหมือนกับลองผิดลองถูกอย่างที่บอกไปแล้วมีถึงจุดไหนบ้างไหมที่เราควรจะคิดว่าเออมันไปต่อไม่ได้แล้วแหละหรือว่าเออปรับอีกนิดนึงมันควรจะต้องเพิ่มยอดคนเข้ามาวิวเราได้มากขึ้นจะบอกตัวเองยังไงว่ามันต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
คืออย่างนี้คือโดยพื้นฐานนะครับใน TikTok นะวันนี้คือการ feeding เนี่ยด้วยความที่คลิปเขาสั้น แล้วก็ปริมาณประชากรที่เล่นก็เยอะ ในขณะนั้นเนี่ยคนก็เหมือนเหมือนกับว่าปริมาณโพสต์ที่ลงเนี่ยเรายังสามารถเห็นได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ลงโพสต์เนี่ย ไม่ไม่แย่จริงๆเนี่ยก็น่าจะมีหลักร้อยเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าคลิปไม่ได้ดีอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ผมจะบอกงี้ว่าคลิป TikTok เนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่คือคลิปดีมันมันมันวิ่งแบบมากๆของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใน TikTok เองในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าเราขยันถมโพสต์ก่อนในช่วงแรกได้ไม่มีปัญหา เพื่อให้เราจับทางบางอย่างได้สุดท้ายมันจะมีคลิปบางคลิปที่มันโดดขึ้นมาแต่สิ่งสำคัญกว่าคือเราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองให้ได้ว่าเพราะอะไรมันถึงโดดขึ้นไป นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำอย่างบริษัทผมเองเนี่ยผมจะทำถึงขั้นว่าในคลิปหนึ่งคลิปเราจะเข้าไปดูหลังบ้านเลยว่าคนออกไปส่วนใหญ่ตอนวินาทีที่เท่าไหร่และเราพูดอะไรออกไปนะครับแล้วคลิปบางคลิปที่ไม่ได้ไวรัลขายของได้เพราะอะไรคลิปที่ไวรัลขายของได้ไม่ได้เพราะอะไรคือเราจะเรียนรู้แบบจริงจังเลยเพื่อจะบอกออกมาว่าเออมันเป็นเพราะแบบนี้นะเพื่อเราจะพัฒนาต่อครับ
ค่ะเพราะว่าอย่าง Facebook เขาก็จะมี Analytics นะก็คือวิเคราะห์หลังบ้านว่าคลิปยาวกี่นาทีคนดูพีคตรงไหนอ่อนตรงไหนเนี่ยซึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้หาคลิปดูจะโพสต์ในคลิปบุ๊กเนี่ยในใน Facebook เนี่ยก็หาดูไม่ยากแล้วนะคะทีนี้อยากฝากถึงสุดท้ายเลยจริงๆนะว่าเออโพสต์เราแล้วเรามีใจแล้วความถี่ที่เมื่อสักครู่พูดถึงมันต้องมากน้อยแค่ไหนบ่อยแค่ไหนถึงจะทำให้เฟซของเราเนี่ยติดหรือว่าออนไลน์ของเราเนี่ยติดนะคะ
ครับคือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าใน TikTok นะครับแต่จริง Facebook สมัยก่อนก็เหมือนกันคือความถี่ยิ่งมาก ยิ่งไปได้ดีคุณภาพไม่ต้องซีเรียสมากแต่ยุคนี้เนี่ยคุณภาพมันนำความถี่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่พูดว่าเฮ้ยต้องลงสามคลิปห้าคลิปสิบคลิปแต่เราจะขออย่างเดียวว่าลงให้มากที่สุดตราบที่คอนเทนต์เราจะมีคุณภาพถ้าถ้ามีคุณภาพได้สามคลิปสิบคลิปนะทำไปเถอะดีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีการทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเนี่ยมันใช้เวลาใช้ทรัพยากรเราอาจจะทำได้น้อยหน่อยอาทิตย์หนึ่งอ่าสามครั้งห้าครั้งเงี้ยก็ไม่ว่ากันแต่ขออย่างเดียวคุณภาพต้องได้จริงๆครับ
ต้องมีทีมงานไหม เพราะว่าธุรกิจออนไลน์นี่หลายคนก็บอกว่าอ่าสบายนี่เป็นนายตัวเอง แต่มาดูจริงโอ้โหต้องบริหารสต็อกต้องผลิตคลิปต้องอยู่หน้าจอต้องมีทีมงานมีหลังบ้านไหมคะหรือว่าคนเดียวก็พอจะไหวเอาอยู่หรอก
คือหลักการของผมผมจะไม่เชียร์ให้มีทีมงานในวันที่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรบางเรื่อง ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติวันนี้เราบอกว่าเราจะจ้างคนมาจัดการบริหารจัดการสต็อกแต่ว่าเรายังไม่รู้เรื่องการบริหารจัดการสต็อกเราจ้างมายังไงก็พังผมเองจะแชร์ว่าเราขายของออนไลน์เนี่ยสิบล้านบาทแรกเนี่ยผมทำงานคนเดียวแล้วก็จะมีหุ้นส่วน partner บางธุรกิจก็สิบล้านแรกก็ทำงานกันแค่ สองสาม คนเนี่ยแหละข้อดีคือในออนไลน์ใช้ทรัพยากรน้อยนะครับแล้วก็มันไม่จำเป็นต้องไปจ้างอะไรยิ่งใหญ่เวอร์วังเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเฮ้ยไม่รู้จะจ้างก่อนห้ามเด็ดขาดจ้างยังไงก็พังนะครับให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนถึงเวลาจะจ้างก็ปลอดภัยแล้วก็ประหยัดกว่าด้วย
ค่ะช่วงที่ท้ายนี้อยากจะให้ลองแนะนำทั้ง Facebook นะคะของต้องรู้แล้วก็ TikTok ต้องรู้ by ต้องนาราแล้วแหละว่าถ้าเข้าไป จะได้เห็นจะได้ดูคลิปอะไรที่ต้องต้องนาราทำขึ้นมาบ้างนะคะ
ครับก็จริงๆจะบอกอย่างนี้ว่าเห็นชัดเจนเลยว่าการแบ่งแยกของแพลตฟอร์มอย่างในอ่า Facebook เนี่ยเราก็จะลงว่าเราลงเป็นรูปเป็นงานเป็นนู่นนี่นี่แล้วก็มี short video มี long video หมดนะครับใน YouTube เราก็จะลงแต่วิดีโอยาวๆนะครับส่วนใน TikTok เนี่ยสำหรับใครที่เวลาน้อยๆแบบ นอนก่อนนอนห้าคลิปสิบคลิปได้ประโยชน์แน่ผมก็จะทำเป็นหัวข้อไว้คลิปหนึ่งประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับเข้าไปฟังปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆก็ไม่มากก็น้อยได้ประโยชน์แน่นอนเนี่ยเราก็แบ่งแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ถ้าอยากติดตามก็เป็นต้องรู้ by ต้องนารานะครับทุกอันเลยนะครับ search ว่าต้องรู้ by ต้องนาราก็เจอหมดอยู่แล้วครับ
ค่ะอ่ะ ช่วงท้ายนิดหนึ่งจะโพสต์ให้ประสบความสำเร็จ ลองบอกหัวใจสักสักสามข้อได้ไหมคะ
ได้ครับจริงๆข้อแรกอย่างที่หนึ่งเลยเราต้องรู้ให้ได้ว่าลูกค้าจริงๆคือใครนะครับ หัวใจที่สองที่เราแน่ๆก็คือว่าเราต้องทำไงก็ได้ให้เขาอะได้ประโยชน์จากเรา นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการให้ข้อมูลให้ความรู้เนี่ยสำคัญนะครับในมุมมองของผมแล้วก็ปัจจัยที่สามถ้าอยากให้มองก็คือว่าเรื่องของความเป็นธรรมชาติความเป็นของตัวของตัวเองจริงๆแล้วก็ความเป็นต้นฉบับนะครับมันมีค่ากว่าสำเนาแน่ๆนะครับก็อย่าไปเลียนแบบใครให้เป็นตัวเราที่สุดนะครับ
แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมนะก็คือต้องกล้าอย่าเพิ่งท้อบางคนโอ้โหห้าโพสต์ไม่มีคนวิวเลยนี่
ใช่ครับ
มีหลายคนไหมคะที่แบบถอดใจไปก่อน
เยอะมากครับต้องบอกอย่างนี้ว่าสมมติเราจะเปิดร้านอาหารสักร้านเนี่ยเราไป renovate ร้านนะร้านมาครบหมดแล้วนะแค่ renovate อย่างน้อยๆมี สามถึงห้า เดือนละงานที่เราทำทรัพยากรที่เราใช้เนี่ยมหาศาลมากไม่ต้องนับรวมถึงการไปเปิดโรงงานอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยลงลงทุนกันห้าปีสิบปีกว่าที่จะได้เงินบาทแรกแต่ตรงเนี้ยนะครับเราหมั่นเพียรทำด้วยด้วยความอดทนและด้วยความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยเราใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยมันออกดอกออกผลในระยะแรกให้เห็นแล้วครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ต้องนาราหรือว่าคุณสุกฤษฎิ์ นรากรพิจิตรนะคะที่มาให้ความรู้ก็จะพบกับต้องนาราได้ในช่วงของเศรษฐีออนไลน์แบบนี้แหละนะคะ
ครับ ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีส่วนสัปดาห์หน้าก็ต้องมาดูนะคะหลายคนบอกว่าโอ้ทำคนเดียวต้องบริหารสต็อกต้องทำยังไงและจะมีตัวช่วยอะไรบ้างหรือเปล่าสัปดาห์หน้ามาติดตามกันนะคะแล้วอีกสักครู่กลับมาในช่วงสุดท้ายของหัวใจเศรษฐีกับดิฉันวรวีวูนิชค่ะ